สวัสดีครับ เช้าวันนี้ผมพา เพื่อนๆพี่ๆมาดูดอกของลำไยคริสตัลนะครับ ลำไยคริสตัลช่วงนี้ออกดอก ทยอยออกมาเยอะมากครับ ต้นนี้ต้นเดียวก็เกือบยี่สิบช่อครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆลองดูต้นอื่นบ้างนะครับ ต้นนี้ก็เริ่มทยอยออกมา ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าช่อได้เลยครับ ช่อขนาดนี้นะครับ ตั้งแต่เริ่ม โผล่ออกมา จนมาถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบกว่าวันครับ ช่อขนาดนี้นะครับ นับไปจนเก็บผลผลิตได้ก็อีกประมาณสองเดือน สองเดือน สองเดือนก็ลูกก็จะสุกนะครับ ต้นนี้ช่อออกมาไม่พร้อมกันครับ บางช่อก็เริ่มดอกก็เริ่มจะบานแล้วครับ ก็เป็นสายพันธุ์ม่วงไข่ไก่ครับ อ่าทุกต้นเมื่อกี้ที่ว่าเพื่อนๆได้ชมมานี่เป็นพันธุ์ม่วงไข่ไก่ทั้งหมดเลยนะครับ ของผมก็พันธุ์ลูกสีเขียวก็มีครับ แล้วก็ พันธุ์สีเขียวก็เห็นมีดอกเริ่มโผล่ออกมา ประมาณสามต้นแล้วครับ ส่วนม่วงไข่ไก่เนี่ยก็เห็นประมาณสิบต้นครับ สิบกว่าต้นแล้วครับที่ว่าเริ่มออกดอกมาแล้วครับ ต้นนี้ดอกออกเยอะมากครับ ตอนนี้ก็โผล่ออกมาเรื่อยๆครับผมว่าน่าจะสักสามสิบช่อน่าจะได้ครับต้นนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วย รับชม ช่องของผมนะครับ แล้วก็ช่วยกด ติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ สวนของผมอยู่ที่ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงาครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ